มาเที่ยวนะครับ มาเที่ยววัดหลวงพ่อรวยนะครับ
อันนี้ก็เป็นนักเรียนจากจังหวัดชัยนาทนะครับ
มาเที่ยววัดหลวงพ่อรวย ดูบรรยากาศนะครับเนี่ย วัดหลวงพ่อรวย ก็คนก็มาเยอะอยู่นะ
ในช่วงนี้ จะปิดเทอมนะฮะ สิ้นเดือนนี้ก็น่าจะปิด ก็จะมีคณะนักเรียน อบตเทศบาลต่างๆเดินทางกันมา
นะครับ ผมก็เดินมาเนี่ยนะเดี๋ยวจะพาเดินดูน้ำนะวัดหลวงพ่อรวย
วันนี้ก็โดย อาจจะ ขอทาง พระคุณเจ้าด้วยนะขอทางพระคุณเจ้าด้วย
เป็น พญานาคนะ เป็นรูปพญานาควัดหลวงพ่อรวย นี่มีปลา มีอะไรด้วย สวยนะวัดหลวงพ่อรวย นะครับ มีทางทะลุกันมาด้วย นะผมพามาดู บรรยากาศ เนี่ยหลวงพ่อรวยท่านน่าจะอยู่ข้างในนะ เป็น รูปที่ร่างไม่เน่าเปื่อยนะเป็นที่ว่าเป็นสังขารท่านนะ
มหาธาตุเจดีย์องค์นี้
ดูจาก
หลวงพ่อรวยปราสาททิโกมีดำริให้สร้าง
เฮ้ยกรุณาถอดรองเท้า ตายแล้ว ขออนุญาตถอดรองเท้าก่อนนะเขาบอกให้ถอดรองเท้าอ่ะ
ครับขอขอบพระคุณ ครับขอบพระคุณ พระสงฆ์นะครับ ทุกรูปด้วยความเคารพ
นี่นะครับ เดี๋ยวพามาไหว้
ขอขอบคุณ
เป็นเหมือนเป็นหิน
น้องที่ได้ ทอดผ้าคุณนะครับ
เป็นแผ่นเหมือนไอ้เป็นรูปเหมือนเทวดานะพระอินทร์นะ ที่เป็นไอ้ใสๆหินแกรนิตสีออกเขียวๆอ่ะ
มหาธาตุเจดีย์องค์นี้นะครับหลวงพ่อรวยปราสาททิโกท่านมีดำริให้สร้างไว้
นะครับ ให้ดูบรรยากาศนะนี่ หลวงพ่อ
ส่วนท่านได้เห็นการไกล
รวยน่าอยู่ข้างในแหละ
ก็ใช้ประโยชน์กันทุกวันนะ ใช้ประโยชน์
นะ
ทุกวัน
ดีนะไม่ได้เอากระเป๋ามาเพราะว่า เขาห้ามสะพายกระเป๋าใหญ่ๆเข้าไปนะ เนี่ยจะมีวิหารอยู่ข้างในเนี่ย สวยดีนะสวย เดี๋ยวจะไหว้พระก่อนนะ เนี่ยก็จะมีพระแบบเนี้ย พระอินทร์นะสวยดีนะ สวยมากเลย
เชิญนะครับคณะที่เดินทางมากราบพระก็เรียนเชิญเข้าไปในมหาเจดีย์
โอเคครับผมขออนุญาตไหว้พระก่อนนะ นะครับเราก็ได้ทำบุญนะตู้บริจาคนะผมก็ทำไป20 บาทอะทำไม่เยอะ ก็จะมีคาถาด้วยอยู่นี่นะ คาถา นะครับ ก็จะเป็นรูป พระแก้วมรกตนะเป็นแบบน่าจะเป็นจำลองนะไม่เหมือนที่ อันนั้นนะเดี๋ยวจะไปเอารองเท้าก่อนแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมก็มายืนอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่ เดิน วัดท่าตะโกนะ บรรยากาศวัดสวยดีนะ นะก็จะเป็น วิหารนะ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดูก่อน อ๋อที่ใส่รองเท้าเดี๋ยวผมถอดรองเท้าก่อน เขามาให้ใส่รองเท้า นะผมมาให้ถอดรองเท้า นี่นะครับผมพาดูรอบๆนะ ดังนะครับหลวงพ่อรวยมี ความเป็นมาอยู่แต่ผมยังไม่ได้อ่านประวัตินะผมมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะว่าจะอ่านประวัติอยู่ นี่ก็เป็นวิหารสวยมากเลยวิหารนะ สวยมากเลย ก็เป็นภาพวิจิตรศิลป์นะ ภาพศิลปะนะ เป็นการเล่าเรื่องจากภาพนะครับเป็นใน การต่อสู้กันแล้วก็มีเทวดาแล้วก็มีพระพุทธเจ้า เนี่ย น่าจะเป็นจำลองว่าเป็นสมัยพุทธกาลเนี่ย มันจะมีเทวดามีช้างเนี่ย เนี่ยครับก็สวยอยู่นะ เนี่ยสวยอยู่นะครับเนี่ย รูปพระพุทธเจ้าชนะมาร นะมารมารุมล้อมอ่ะตอนตรัสรู้อ่ะ นี่นะครับให้ดูนะครับสวยดี โอเคเดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จบแค่นี้ก่อน5 นาที